เราจะยิงปากมันเลยนะทุกคน โดนหัวไม่โดนปาก ทุกคนเราต้องใช้ก้อนใหญ่กว่านี้เนาะ ไป ถ้ามึงหากินบริเวณเนี้ย กูจะไม่มาทำร้ายมึงมามึงมาตีน้องลงมึงรู้ป่ะ มึงฟังไม่ออกก็ไม่เป็นไร มึงเคยทำร้ายคืน เนี่ยเหมือนกับที่ ทำนะ ที่กูทำนะ คนเบลอเลยทุกคน ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ป้านาอาหรือว่า พี เอส ซี ทุกคนทุกท่านด้วยครับผมเข้ามาก็อันดับแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ทุกคนเป็นโอกาสดีซึ่ง รอบที่แล้วนะ น้องหลง ที่เข้ามาบริเวณไอ้ห้วยเนี่ย โดน คนป่าทำร้ายนะตีสลบนะแต่ตอนเนี้ย พูดได้คำเดียวว่าผมจะมาตามหาคนป่านั้น ซึ่ง ผมได้ข่าวว่าคนป่า ตัวเนี้ยมันหลอกล่อคืนเก่งแล้วก็ มันทำท่าแบบน่าสงสารอย่างนู้นอย่างนี้พอมีคนไปไกลแล้วมัน ตีตีเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่ลงกลเขาถ้าเราเจอปุ๊บคืออันดับแรก เราจะ ใช้นี่นะทุกคน ใช้หนังกระติกที่อาจารย์ปลุกเสกให้นะคืนนี้นะเราเจอเราจะไม่ไปใกล้เด็ดขาดเราจะยิงใส่เขาเลยนะ เพราะแผลนี้มันต้อง มันต้องชำระนะทุกคนซึ่งเขาตีน้องลงสลบเลยทุกคนเหตุการณ์นั้น ไม่นึกไม่ฝันแล้วโอ้โหผมต้องรีบกลับมาจากฝั่งลักกะเลียงหรือว่าฝั่งพม่าต้องรีบกลับมาเพื่อที่ว่ามา ตามหาไอ้โจรป่าหรือว่าไอ้คนป่าคนนี้นะทุกคนซึ่งตีน้องลงผมดูแล้วโอ้โหแบบผมขึ้นเลยผมรีบกลับมาเลยกะว่าจะไปพิสูจน์ดู งัวตายเพราะอะไรนะพิสูจน์ไม่ทันทุกคนแต่ว่าไปถ่ายได้พักเดียวแล้วก็พอดีเลยมิสเตอร์แฟรงค์เนี่ยโทรหาผมให้รีบกลับมาด่วนคือว่าน้องลงเนี่ยโดนตีสลบโดน คนป่าหรือว่าโจรป่าก็แล้วกันนะทุกคนแต่ว่าน่าจะเป็นคนป่านะเขาคุยไม่ค่อยได้เขาอู้ว้าว้าแต่ถ้าเจอสำหรับผมนี่ไอ้อู้อานี่ผมจะยิงใส่ปากเขากับหนังกับติ๊กนะทุกคน เพราะผมเห็นแล้วโหรู้สึก ครั้งแรกผมว่าเข้าไปดูอยู่ว่า ในช่องของมิสเตอร์แฟรงค์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปเห็นปุ๊บ เห็นแบบมันเรียกให้น้องลงไปนั่งนั่งเสร็จปุ๊บตีแบบมันเล่นเพลินนะทุกคน คนป่าตัวนี้คือว่ามันต้องเจอผมนะเพราะ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับผมนี่ผมเอาจริงทุกคนเพราะ คนอย่างนี้อย่าปล่อยให้เขาลอยนวลเด็ดขาดเราต้องตามล่าแล้วก็เราจะมาให้อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้อีกเราต้องตามล่าให้สุดขอบฟ้าเลยในเมื่อเรามาถึงจุดนี้เราต้องตามหาให้ได้นะ แล้วก็ให้เจอด้วยถ้าไม่เจอผมก็จะไม่ยอมกลับผมจะตะโกนตามหาข่าวให้ทั่วพลิกแผ่นดินตามหาก็เป็นไปได้ทุกคนไอ้แผลนี้มันต้องชำระนะไม่นึกไม่ฝันเราต้องมาทำร้ายน้องลงน้องลงเป็นเด็กแบบว่า เมื่อก่อนน้องลงก็เป็นคนแบบหลงป่าเป็นคนพอมาอยู่กับมิสเตอร์แฟรงก์ก็รู้จักเออทำมาหากินอย่างนู้นพอเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ก็โอ้โหน้องลงโดนตีนี่ผมก็ อยู่จากฝั่งพม่าต้องรีบกลับมาเอาอันนี้เพื่อไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเจอเดี๋ยว รู้ไปเลยว่าขายเป็นขายนะไป เอาละครับทุกคนไม่รู้ว่า เราจะได้พบใจเจอป่ะ รอบที่แล้วน้องลงโดน บริเวณไหนไม่รู้นะ รอบที่แล้ว น้องลงน่าจะโดน บริเวณมันเป็นอย่างกับ ใบผักเนี่ยนะ แต่เนี่ยเป็นโอกาสดีเพราะว่า คนป่าคนคนเนี้ย มันต้องออกมาหากินปลาแน่ๆเลยแหละไม่เป็นไร อย่ากลัวทุกคน ถ้าเราเจอนี่คือเรา จะไม่เข้าใกล้เลยเราจะยิงใส่ดีกว่านะ ในเมื่อ คนป่าคนเนี้ย อยู่ไปก็อันตรายต่อสังสังคมแล้วก็อันตรายต่อชาวบ้านหรือว่าใครต่อใครนะทุกคน ธรรมชาติสวยนะทุกคน ที่นี่ยังกันน่าจะมีตะภุบตะภาพแหละ เดินมาได้สักพักนะทุกคน รู้สึกข้างบนไม่มี ร่องรอยกัน หาปูหาปลาเลยนะ ไอ้คนป่าคนเนี้ยถ้าเขาหาปลานี่น้ำจะไม่ใสนะน้ำจะขุ่นลงมา จากประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมานะทุกคน ถ้าใครที่อยู่ข้างบนเนี่ยเฮ้ย ไอ้นี่รอยตีนคนป่าหรือเปล่าทำไมรอยตีนมันใหญ่จังวะ ใช่แน่ทุกคนเนี่ย เฮ้ย รอยมันเดินลงมานี่วะ แล้วมัน ซุ่มแอบมองเราหรือเปล่าเนี่ย รอยตีนมันนะเนี่ย เนี่ยทุกคน ใช่แล้ว มันคงอยู่บริเวณนี้ดูรอยตีนเนี่ย ลงรอยตีนมันขึ้นรอยลง ใช่แล้วทุกคน รอยตีนเนี่ย โอ้ ใช่แล้ว รอยกันมาหาบ ของไอ้คนป่าแน่ๆเลยเนี่ย น้ำขุ่นๆบริเวณเนี่ยดู เอ็นไปเลยทุกคน ใช่แล้วโอ้โหปูปลาก็เยอะด้วยทุกคนเนี่ย ใช่ใช่ น่าจะเป็นบริเวณนี้แหละ แต่น้องลงโดน ข้างล่างนู้นนะทุกคน ข้างล่างนู้นนะเดี๋ยวเราจะย่องไปดูข้างบนด้วย เนี่ย ร่องรอยร่องรอยของคนป่าเนี่ย ร่องรอยการเดินลงมา แล้วจะตามหา ที่อยู่ของเขานะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงไหน หรือว่าเขาออกมาหากินปลาเสร็จแล้วหรือเปล่าหรือว่าเขาขึ้นไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้นะ ภาวนาขอให้เจอเถอะ ว่าใครจะอยู่ใครจะไปทุกคนรอชมกันได้เลย คนป่านี่เรา จะไปไว้ใจนะคนป่าบางคนก็นิสัยดีทุกคนเราเจอนะน่าสงสารนะ แต่คนป่าคนเนี้ยไม่น่าสงสารทำท่าเหมือนน่าสงสาร ที่น่าได้หลอกล่อแล้วก็ตี น้องลงแล้วก็อุ้มน้องลงไปเลยนะแล้วก็มาตีโทรศัพท์พังเลยนะทุกคน ใช่ไหมทุกคนรอยดินคนป่าเนี่ย เขาไม่ใส่รองเท้า แล้วรอยเขาเดินลงมานะทุกคน ไปไม่ได้หรอก ลก เรา ไม่ต้องขึ้นไปดีกว่าทุกคน เพราะรอยตีนเนี่ย รอยตีนของคนป่าเนี่ยเดินลงมานะทุกคนเนี่ย นี่ รอยตีนไม่ใช่เดินขึ้นไปนะเดินลงมาเนี่ย น้ำยังเปียกอยู่เลยนะทุกคน ประสบการณ์ที่ผมเคยเรียนมารู้เลย ว่า เขาต้องอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เสียงอะไรวะ เหมือนกับเสียง อยู่ข้างล่างเราอะ ใช่ปะ ทุกคน เนี่ยดอกบอนที่เขากินได้นะทุกคนเนี่ย มันอร่อยนะ แต่อย่าไปสนใจดอกบอน เราไม่ได้มาหาเก็บดอกบอน เราจะมาตามล่าไอ้คนป่า เสียงเหมือนอยู่ข้างล่างนะ มันแค่ได้ยินเสียงเหมือนโอ้ยโอ้ย เราก็ค่อยย่องไปนะทุกคน ทุกคนได้ยินปะ เราต้องค่อยๆย่อง พอเราเดินแล้วเสียงน้ำมันดังเดี๋ยวเขาจะรู้ตัว ว่าน่าจะใช่นะ หรือว่าตอนที่เรามาเนี่ยเขาเห็นเราก็แอบเราหรือเปล่า เสียงบริเวณนู้น ใช่ผมไม่รู้นะทุกคน เราลุ้นกันเดี๋ยวเจอเนี่ยผมจัดการเลยนะ จะยิงใส่กันนั่งกับเต็กเลย ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ว่าได้ยินเสียงอยู่ โอ้ยนั่นนั่นใช่ไม่ใช่ ทุกคนเจอไหมเจอไหมโอ้ยตัวมันดำจังวะ โอ้ยดำเปิดเลยวะเฮ้ย ทุกคนเจอ ตัวมันดำเปิดเลยโอ้ยไม้มันแหลมจังวะ ไม้แหลมเฮ้ย โอ้ยดูดูดู มือไม้สั่นเลยทุกคน ทุกคนโน่นโน่นโน่น นั่นนะมันกำลังแทงปลาอยู่เรามาเมื่อกี้ไม่เจอดู อุ้ยไม้มันแหลมเบียบเลยว่ะ มือไม้สั่นไว้ทุกคน เราจะล้มมันตรงนี้มันจะมองเราไม่เห็น เดี๋ยวเราจะแอบตรงนี้ทุกคนแล้วเราจะตั้งกล้องตรงนี้เราจะยิงกันนั่งกันไปนะตอนนี้ก็มองเรายังไม่เห็น เราต้องค่อยๆนะทุกคน จุดป่านี่มันไม่รู้อะไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเจอของจริง ทุกคนเจอไหมนั่น เราจะยิงใส่ก้อนนี้ก้อนนี้นะ ดูเลยดูเลยดูเลย มันยังไม่รู้ตัวนะทุกคนเมื่อกี้ว่า พอแตงตัวแตงต่อยหรือเปล่า เมื่อกี้ว่าแตงต่อยทุกคน โดนขาโดนขาทุกคน มันเดินหนีเลย ไป ไป มึงอะใช่ไหมที่มึงทำร้ายน้องลงอะฮะ ช่วย เราจะยิงใส่ หัวมาเลยทุกคนยิงหัวเลย นี่แหละไอ้คนนี้แหละมา โดน โดนทุกคน ดู มันเอาเลย มามา นั่นนั่น มันหลบเลยมันหลบเลย มามาเดี๋ยวให้มันมาใกล้ๆดู มาวิ่งมาแล้ววิ่งมามาไม่เป็นไร มามา มาวิ่งมาระยะไกลเลยเลย ต้องไล่ โดน ยิงโดนหลายทีแล้วทุกคน ดู ตามไป ตามมันไหม มา ไปไหม ลูกจับปูน้อยไปแล้วมา ฮูฮามาฮูฮาฮา ฮาฮาฮูมานี่เร็ว ฮูฮาเนี่ยอยู่ไกลมากเลยทุกคน ดู หัวน่าจะแตกนะทุกคน เราจะยิงใส่ปากมันไม่รู้ว่าปากมันอยู่ตรงไหนเพราะมันยาวมากเลยเนี่ย ทุกคนเราต้องหลอกล่อมันนะแกล้งโยนนักกระเตงนะวู้วู้มา มา มา เรามีมีดสำรอง มา ไม่มาใช่ไหม นี่เรา บอกให้มาใกล้ๆกว่านี้นะทุกคน อันนี้มันโดนจริงแล้วนะทุกคน เราจะล่อล่อมัน เดี๋ยวเราให้มันมาใกล้ๆเราจะได้เปรียบ มันไม่รู้ว่ามันคืออะไร มาละมา มามามา ให้มันมาทุกคนไอ้คนป่าคนนี้แหละอันตราย เราจะส่งให้พี่สีดิ จะน่าจะจัด ดูดิ ท่าทางดู ไม่น่าไว้วางใจดู ไม้เขาแหลมเปียบเลยดูเขาไล่เราอย่างเดียวไม่เป็นไร เราไม่ เราจะเข้าใกล้ มันไล่แล้วนะ วันนั้นทำไมต้องทำร้ายน้องลงอ่ะ ตาม เราจะยิงปากมันเลยนะทุกคน โดนหัวไม่โดนปาก ทุกคนเราต้องใช้ก้อนใหญ่กว่านี้หน่อย ใคร ถ้ามึงหากินบริเวณเนี้ย กูจะไม่มาทำร้ายมึงมามึงมาตีน้องลงมึงรู้ป่ะ มึงฟังไม่ออกก็ไม่เป็นไร มึงเคยทำร้ายคืน เนี่ยเหมือนกับที่ ทำนะ ที่กูทำนะ คนเบลอเลยทุกคน หนีเลย มันหนีแล้ว มันหนีแล้ว มันหนีเป็นโง่แล้วทุกคน นี่แหละ ให้มาจำไว้สบายว่าใครเป็นใครนะทุกคน มันหนีแล้ว ไม่เป็นไร นี่แหละ มันน่าจะจำไว้ต่อไปเนี่ยอย่ามาทำร้ายคืนท้าข้าหากินปลาเนี่ยนะทุกคน อย่ามาตังงีบกันเด้อท้าข้าหากินปลาบริเวณเนี้ย ผมจะไม่มาทำร้ายเขานะเพราะว่าเขาก็หากินตามภาษาเขาแต่ เขามาทำร้ายน้องลงก่อนนะ เราก็ต้องเอาคืนนะเขาจะได้รู้ว่าเออคนที่เก่งกว่าเขาก็ยังมี เขาจะนึจะเอาชนะขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ทุกคน เขาคิดว่า บริเวณนี้เขาคุมหรือเปล่า หรือว่าเขาคิดว่าเรา จะมาจับปูปลาเขาหรือเปล่าเพราะห้วยเนี่ย ชาวบ้านสามารถมาหากินปูปลาได้นะ แต่หรือว่า อาจจะเป็น บริวารของเขาหรือเปล่าหรือว่าที่ของเขาหรือเปล่า ทนผมยิงไปหลายทีนะ แต่หัวน่าจะแตกเพราะผมยิงใกล้ๆระยะใกล้ๆเลยแต่ผมมันหนามากเลยแตกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนั้นน่าจะโดนใกล้ๆหน้าผามันนะกาจะซัดปากเลยนะแต่น่าจะโดนหน้าผามันหรือเปล่ามันล้มทั้งยืนเลยทุกคนเจอกันไหม ไม่เป็นไร เนี่ย เขาเรียกว่า เราเตือนเขาไว้นะทุกคน ขณะเรายิงกันหนังกระติกมันจะวิ่งเข้ามาใส่แล้วก็ไม้แหลมอะทุกคนคิดดูอะ ถ้าเราไม่มีหนังกระติกมีดคือไม่ได้กินเขาแน่ๆเลยทุกคนรู้เลย ดู ไหนก็ไหนลองตามไปดูสักหน่อยนะทุกคน เขาน่าจะหนีไกลแล้ว เขาน่าจะเข็ดอีกยาวนะ ไม่รู้ว่าจะเข็ดหรือว่า เพื่อเขาจะแค้นหรือเปล่า แค่คันนี้ลงไปโน่นเลยทุกคน ไอ้ห้วยนี่ลงไปไกลมากเลยนะทุกคนเดินสามสี่วันก็ไม่สุดนะทุกคน เขาน่าจะโดนหนักเหมือนกันทุกคนตอนที่เขาล้มโอ้โหผมจะวิ่งเข้าไปไม้เขาแหลมมากผมกลัวเขาเฟี้ยงแทงเรานะ ไอ้ทุกคน ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี เอส ซี ทุกคนทุกท่านด้วยครับผม ผมก็ดูดูดู ผมก็ไม่อยากจะทำร้ายเขานะแต่ว่าผมไปดูในคลิปของมิสเตอร์แฟงแล้วผมเจอมิสเตอร์แฟงเนี่ย พูดได้คำเดียวน้องลงเนี่ยไม่นึกไม่ฝันน้องลงเนี่ยโดนตีสุดลมเลยนะทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอุ้มน้องลงไปนั่นน่ะไปทำอะไรบ้างกับน้องลงเราก็ไม่รู้เพราะเราเจอตอนที่มาอุ้มไปอย่างเดียวแล้วมาวิ่งกลับมาอีกทีหนึ่งเอาทั้งเสื้อผ้าทั้ง ทั้งเสื้อผ้าทั้งกระปุกกระเป๋าหรือว่ารองเท้ารองเท้าของน้องลงเนี่ยมันเอาไปหมดละ มันไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันคืออะไรนะ ผมเจอช็อตนั้นคือว่า เขาเดินมาอีกรอบนะอย่างกับ มาตีโทรศัพท์เลยทุกคนผมเห็นดีแล้วพูดได้คำเดียวโหนี่แหละเขาเรียกว่าเราเป็นเรามีโอกาสดีที่เราได้มาเจอเขานะไม่นึกไม่ฝันว่าเราจะไม่เจอนะแต่ก็ดีละเพราะก่อนที่ผมจะมาเนี่ย มิสเตอร์แฟรงค์บอกมาเนี่ยอันตรายนะอย่าไปคนเดียวผมบอกไม่ต้องกลัว ขนาดพวก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเคยผ่านมาหมดแล้วเราต้อง เราต้องกล้าไปด้วยตัวเองเราต้องมาคนเดียวดีกว่าทุกคนเพื่อไม่ทำให้คืนบาดเจ็บถ้าเราจะเจ็บก็เจ็บคนเดียวเราเป็นไรก็เป็นคนเดียวแต่ว่าหวังว่าเราจะไม่เป็นไรแล้วก็ ซึ่งตอนเนี้ยพูดได้คำเดียวเขาน่าจะเข็ดหรือว่าเขาน่าจะแค้นหรือเปล่า ก็รอดูกันต่อว่าต่อไปเนี่ย จะเป็นน้องลงว่าเป็นใครต่อใครเนี่ยถ้ามาหาผูกผางเนี่ยไม่รู้ว่าจะโดน ทำร้ายหรือว่าแต่ว่าหุย แต่ว่าอันตรายตรงที่ว่าไม้เขาแหลมมากทุกคน เราต้องกลับไปเตือนพวกชาวบูชาวบ้านนะไอ้ห้วยเนี่ยอย่ามาหาส่งกบกลางคืนเด็ดขาดนะอันตรายนะเผื่อว่าเขาจะเขาแค้นที่เขาโดนยิงกันหนังกระติกเพื่อเขาจะฆ่าคนต่อไปอาจจะฆ่าคนก็เป็นไปได้ทุกคนเอาอย่างนี้เพื่อไม่เสียไม่ไม่ไม่เสียเวลาในวันนี้นะ เราก็ต้องรีบกลับไปแล้วก็จะกลับไปเล่าให้มิสเตอร์แฟรงค์หรือว่าใครต่อใครเนี่ยบอกตรงเนี้ย ถ้ามาเนี่ยต้องมากันสองสามคนนะอันตรายมากไอ้สไอ้ห้วยที่น้องลงโดนตีนะเอาอย่างนี้วันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆ พี เอส ซี ทุกคนทุกท่านผมก็ภูมิใจแล้วที่คือว่าผมไม่ได้คิดจะ ทำให้เขาแบบ ตายหรือว่าอะไรนะแค่สั่งสอนเขาเล็กๆน้อยๆคือเอาหนังกระติกยิงแค่สี่ห้าทีทุกคนรวมๆมันน่าจะเจ็บเหมือนกันเขาน่าจะสำนึกได้ว่าเออรอบที่แล้วเขาตีน้องลงพอเวลาเขาโดนแล้วเขาจะรู้ว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไงนะทุกคนเอาอย่างนี้เพื่อไม่เสียเวลานะวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆ พี เอส ซี ทุกคนทุกท่านก่อนอันดับแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยครับผมเพราะว่า วันนี้ก็ เราภูมิใจแล้วที่อยู่จากฝั่งมะพม่ากลับมาแล้วได้เจอตัวมันเอาอย่างนี้ ผมก็ต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนก่อนต้องกลับไปอีกไกลนะแล้วก็ต้องกลับไปดูแถวนู้นอีกนะเอาอย่างนี้ต้องขอลาก่อนสวัสดีครับ